ต่อมานะคะเรามาดูกันที่อนุพันธ์นะคะ อนุพันธ์คืออะไร อนุพันธ์นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า derivative นะคะ คราวนี้อนุพันธ์ใช้ทำอะไรคะ ใช้ในการหาความชันนะคะ ของใคร ของเส้นสัมผัส สัมผัสใครคะ สัมผัสเส้นโค้ง โอเคไหมเมื่อนะคะเรามีระนาบ y x นะคะ แบบนี้ ถ้าเกิดเรามีเส้นโค้งเส้นโค้งหนึ่ง อย่างนี้นะคะ แล้วเรามีเส้นสัมผัสเส้นโค้ง อย่างนี้นะคะ จุดนี้นะคะพี่ให้เป็นจุด x y y ทำไมพี่เขียนฟังก์ชัน x ได้คะ เพราะ y คือฟังก์ชัน x ถูกไหม ฉะนั้นจุดนี้นะคะ ระยะนี้ไปถึงอีกจุดนี้ในแนวแกน x นะคะ จะห่างกันเดลต้า x แบบนี้ ฉะนั้นจุดนี้นะคะ ก็คือจุด x บวกเดลต้า x ถูกต้องไหม ฉะนั้นนะคะ จุดนี้ก็จะต้องเป็นฟังก์ชันของใคร ของ x บวกเดลต้า x นะคะฉะนั้นเรามีจุดสองจุดถูกปะ การที่เราจะมีจุดสองจุดนะคะ เราสามารถหาความชันของเส้นโค้งได้นะคะ ความชันของเส้นโค้งคืออะไร คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะคะ เดลต้า y คืออะไรคะ ก็คือผลต่างของแกน y ลบผลต่างของแกน x นะคะ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งนะคะ y สองก็คือจุดนี้ละกัน จุดนี้เป็นจุดที่สอง จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ฉะนั้น y สองก็คือฟังก์ชันของ x นะคะ บวกเดลต้า x ลบฟังก์ชัน x นะคะ ส่วนด้วยใครคะ ส่วนด้วย x สองก็คือ x บวกเดลต้า x นะคะ ลบใครคะ ลบ x หนึ่งก็คือ x นะคะ ดังนั้นตัวไหนตัดกันได้คะ ตัวนี้กับตัวนี้ ถูกไหม พอตัดกันนะคะ เราจะเหลืออะไร เราจะเหลือฟังก์ชัน x บวกเดลต้า x นะคะ ลบฟังก์ชัน x ส่วนด้วยเดลต้า x นะคะ โดยทั่วไปนะคะ เราจะสับสนถ้าเกิดเราเขียน x กับเดลต้า x แบบนี้ ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่เปลี่ยนเดลต้า x เป็น h นะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนเราก็จะได้ x บวก h นะคะ ลบฟังก์ชัน x ส่วนด้วย h ถูกไหมฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะหาความชันเนี่ย เราจะต้อง take limit อ่ะ take limit เข้าไปนะคะ ml นะคะ เราก็ take limit เข้าไป limit นะคะ h เข้าใกล้ศูนย์ของฟังก์ชัน x บวก h ลบฟังก์ชัน x ส่วนด้วย h แบบนี้นะคะ แล้วนอกจากอนุพันธ์นะคะ จะหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งได้แล้วยังหาอะไรได้อีกคะ หาอัตราการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย ถ้าเกิดเขาถามหาความชันถามหาอัตราการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าให้เราดิฟนั่นเองนะคะสำหรับวิธีการดิฟนะคะ วิธีแรกก็คือการที่พี่ take limit แบบนี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นการดิฟแบบใช้สูตร หรือการหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรนะคะ เราก็จะมีวิธีอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวพี่ก็จะสอนอีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้เราจะใช้ตัวนี้ก่อน เราจะใช้ลิมิตก่อน ลิมิตก็คือการหาแบบ four step rule หรือกฎสี่ขั้นตอนนะคะ กฎสี่ขั้นตอนนี้เราสามารถใช้ในการหาความชันได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพี่จะหาไปที่โจทย์สำหรับการทำลิมิตก่อนละกันนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ จงหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะคะ ที่ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งที่จุดลบหนึ่ง สอง โดยใช้ four step rule ก่อนนะคะ four step rule ก็คือการที่เราจะต้องหาความชันโดยการ take limit h เข้าใกล้ศูนย์ของฟังก์ชัน x บวก h ลบฟังก์ชัน x นะคะ แล้วส่วนด้วย h โอเคไหมฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ย step ที่หนึ่งเลยนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ คือการหาฟังก์ชัน x ฟังก์ชัน x โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะคะ ต่อมาเราหาฟังก์ชันของ x บวก h ก็คือตรงไหนเป็น x เราแทนเป็น x บวก h ให้หมดนะคะ เราจะกลายเป็น x บวก h ยกกำลังสองลบ สอง x บวก h นะคะ บวกหนึ่งแบบนี้ถูกไหมฉะนั้นนะคะ step ที่สอง เอาเข้าไปแทนค่า ml เท่ากับลิมิตนะคะ h เข้าใกล้ศูนย์ของใครคะ ของ x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองลบ สอง x ลบ สอง h เนี่ยเทเข้าไปนะคะ บวกหนึ่งแล้วลบกับใคร ลบฟังก์ชัน x ก็คือลบ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งถูกไหม ส่วนด้วยใครคะ ส่วนด้วย h นะคะ อ่า ต่อมาเราก็ทำยังไงคะ เราก็กระจายถูกปะ step ต่อมา step ที่สาม แทนค่าแล้วเราก็กระจายเข้าไปนะคะ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ หน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลังนะคะ บวกหลังกำลังสอง นะคะ แล้วก็ ทำตามปกติคูณลบเข้าไปกระจายเข้าไปนะคะ อ่ะแบบนี้ ส่วนด้วย h นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ อะไรตัดกันได้ก็ตัดออกไปนะคะ จะเห็นว่า x ยกกำลังสองตัดกันได้นะคะ ตัวนี้ตัดกันได้นะคะหนึ่งตัดกันได้นะคะ เราเหลืออะไรเอ่ย เราเหลือ ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของ สอง x h บวก h ยกกำลังสอง ลบ สอง h นะคะ ส่วน h งั้นดึง h ออกมาค่ะ ดึง h ออกมากลายเป็น h สอง x บวก h ลบสองส่วน h ดังนั้น h ตัด h ข้างล่างปึ๊บ step สุดท้ายแล้วค่ะ step ที่สี่ step ที่สี่ก็คือการที่ take limit เข้าไปนะคะ เราก็จะได้ h เข้าใกล้ศูนย์ตรงไหนเป็น h แทนเป็นศูนย์ให้หมดนะคะ กลายเป็น สอง x ถูกไหม บวกศูนย์ลบสองนะคะ ฉะนั้นเราก็จะเหลือ สอง x ลบสอง สุดท้ายแล้วค่ะ เขาบอกว่าที่จุด ลบหนึ่ง สอง ฉะนั้น ที่ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสอง เราก็แทนเข้าไปกลายเป็น ลบหนึ่งลบสอง ก็เป็นลบสองลบสองนะคะ ตอบลบสี่นั่นเอง มันก็จะได้ ml มาละลบสี่ ต่อมานะคะ เรามาต่อข้อที่สอง ข้อที่สองจงหาค่า dy by dx แบบนี้ก็คือ อ่า derivative ก็คืออนุพันธ์นั่นเองนะคะ ก็เขาบอกให้ใช้ four step rule ดังนั้นเราก็ขึ้นเลย step ที่หนึ่ง หาฟังก์ชัน x ฟังก์ชัน x ก็คือ y นั่นแหละ ก็คือ ห้า x บวกสองนะคะ ต่อมา x บวก h ถูกไหมฟังก์ชัน x บวก h ตรงไหนเป็น x แทนเป็น x บวก h ให้หมดนะคะ แบบนี้ถูกปะฉะนั้น step ที่สองนะคะ เราก็ take limit หาความชันนะคะ ก็จะได้ x บวก h นะคะ ลบ fx ส่วนด้วย h นะคะ เราก็จะเป็น h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ของฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน x บวก h เราก็แทนลงไป ห้าวงเล็บ x บวก h บวกสองลบใครลบฟังก์ชัน x อยู่ไหนคะ อยู่นี่นะ ก็เป็น ห้า x บวกสอง อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ เวลาลบแบบนี้จะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยน คราวนี้นะคะ เราก็กระจายเข้าไป step ที่สามนะคะ เราก็จะได้ ml คือลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ ห้า x บวก ห้า h บวกสอง ลบ ห้า x ลบสอง ส่วนด้วย h นะคะ อันไหนตัดได้เราก็ตัดนะคะ อืม คราวนี้นะคะ เราก็จะได้ ml เท่ากับลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของใคร ห้า h ส่วน h แล้ว h ตัด h ได้นะคะ น้องๆจำไว้นะคะว่ายังไงเราต้องกำจัด h ตัวล่างให้ได้ ถ้ากำจัดไม่ได้แสดงว่าต้องหาวิธีในการกำจัดตัวข้างล่างได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเรา take limit h เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย มันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์นะคะ เราจะหาค่าไม่ได้เลย ดังนั้นเราต้องกำจัดมันไป step ที่สี่นะคะ step ที่สี่ก็จะเป็นการ take limit ละ ml เท่ากับลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของห้า ลิมิตค่าคงที่ได้ค่าคงที่แบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ